ที่เขาบ่นที่เขาด่า มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่คิดถึง ไม่ยอมหลบมึงต้องมองกลับกันเว้ยเขาคิดถึงเขาถึงบ่นเขาถึงด่าลองเขาไม่บ่นไม่ด่า
สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับ
โอ้หล่อจังเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า
นี่ดูแอปสวยเป็นไงล่ะ
ว่ายน้ำเท่าไหร่นะ อาหาร1ไอ้นี่9ว่ายน้ำ6คน
แดด
<laughs>
ให้ก้อยเป็นผู้จัดการ
เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการ
คือหมายถึงพักที่
เรียกว่าผู้จัดการใหญ่ นะ
ใช่ผู้จัดการใหญ่
ผู้จัดการใหญ่
หมายถึงตัวใหญ่ใช่ไหม
เย่และนี่คือบ้านของเราครับ
อ้าวของพี่โจ๊กเหรอ
พวกเราครับ
Welcome to Villa Nawin
อ้าวสวัสดีครับ ห้องนอนครับห้องนอน ยุง
อย่าไปไกลนะ
อย่าไปไกลนะ
ใจเป็นฉัน เป็นของใจ
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อวยพรก่อน อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
ขอให้พวกเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปแล้วก็ขอบคุณที่ไม่นึกว่า จะเซอร์ไพรส์แบบนี้จริงๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนทุกๆคนหลายๆปีไม่ว่าจะเป็น ดิว ที่คบมา10 กว่าปีหรือว่าจะเป็นออฟเป็นทอมเป็นพี่โจเป็นวินเป็นฟังทุกคนเป็นบิ๊กเป็นทุกๆคนเลยขอบคุณที่ ไม่รู้อะไร เอาเป็นว่า ไม่ขออะไรแล้วกันเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขถ้าทุกคนมีความสุขก็จะมีความสุข
จ้า
ขอบคุณมาก
Happy birthday to you
เบาเบา ไปก่อนเลย
ใครเป็นคนต้นคิด
มาถึงก็งงเหมือนกัน โตบอก น้ำตาน้อง
เห็นไหมว่าได้ผล ถามใช่ไหมว่าใคร
อันนี้ใครเป็นคนต้นคิดเนี่ย
ไม่มี
นี่เริ่มบอกมา ฉันน่ะเป็นคนแนะน
ไรกาทุกคนเลย
ำและทุกคนก็เห็นดีด้วย และก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เขาซื้อเค้กตั้งแต่ก่อนออกไปเดินทะเลอีกอย่าง
จริงดิ
เออ
เอาทำไมไม่รู้วะ
ไอ้ที่หายไปแฟมิลี่มาร์ทนาน
อ๋อ
ๆวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก
อ่ะตอบแทนก่อนหน่อยกันหน่อยทุกคนเลย
ขอให้ครบ
ให้ครบให้ครบ
โอ้ยรักเด็ก
ทำงานที่นี่ใช่ไหม
เอามาคนต่อไปแบบพี่ว่าได้ขอบคุณค่ะ
อ๋อแต่อะไรนะ
ไอ้คนสุดท้าย
อาโบ
อ่ะขอไม่บายใช่ไหมขอไม่บาย
พยายามพี่โก้เลยมานี่เลย
เย่
ต้องฝ่ายผู้หญิงบ้างนะโอ้มาแล้ว ก็เลยกันเลย
นี่ไม่ใช่ meeting ธรรมดา
ไกล
meeting ทำน้ำตา
แรงอ่ะใจร้ายอ่ะ
ตอนแรกอ่ะ
มาไม่เคยร้องไห้
คือไฟดับปุ๊บไงนะ happy birthday ก้อยก็ลองไปก่อนนะวันเกิดใครวะคือหน้ารู้เลยอ่ะ
มาวันนี้น้องสุดท้อง
นี่
F18
แล้วใครถือเค้กมานี่ยังไม่รู้ด้วยนะ
คนสุดท้ายน้องใหม่น้องใหม่น้องเอา
จะเค้กนานมากใครถือเค้กมาใครวะ
คือแบบกว่าจะรู้ได้พอมาอ้าวใกล้ๆค่อยแบบอ้าว
ต้องสังเกตหน้าเขา
เมื่อกี้หยิบขาจาค่ะ
อิจฉา อิจฉาทำไม เอาก็กดคืนได้ไม่ได้ว่ากัน ที่หลังจะทำอย่างนี้นะตกใจ
ถือว่าเป็นปีแรกนะที่
ครั้งแรกจริงๆที่ birthday
ปกติไม่ค่อยเพราะว่าเวลาวันเกิดก็จะไม่ได้ meeting กัน
ก็จะเลี้ยงที่ตะครี
ก็จะอยู่ที่บ้าน
เอาพอร้องเพลงต่อจบได้แล้ว
ได้ข่าวยังไม่ได้กอดกูนะ
ลืมอันนี้คนสำคัญ ต้องพิเศษหน่อย
ตั้งภาพเลยตั้งภาพโต
ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีเนาะทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง
สวัสดีครับ
ให้แล้ว
เอาแล้วชื่อไทย
ไม่ได้
สิงโต
สิงโตครับผม
บางทีบางเรื่องอาจจะคิดไม่ออก
ชื่อจีนก็
เปล่าเราก็เห็นว่ามันเพิ่งผ่านวันเกิดมาแล้วก็ปีใหม่แล้วก็โอกาสที่เราได้มาเจอกันเป็น meeting เล็กๆแล้วก็มามองย้อนว่าปี2 ปีที่ผ่านมาจำอ่ะมันก็ไม่มีวันเกิดของแกหรือว่าอะไร
ก็ขอบคุณอุตส่าห์เป็นเพื่อนอุตส่าห์สู้ด้วยกันมาตั้งหลายเรื่องตั้งแต่เรื่องเรียนเรื่องความรักเรื่องการงาน แล้วก็เรื่องเตือนสติหลายๆเรื่องเลยบางทีคิดนะไม่ใช่ไม่คิดนะที่แบบพูดมาอะไรเงี้ยแต่บางทีก็แบบว่าแอบน้อยใจบ้างว่าเอ๊ะทำไมไม่เข้าใจจริงๆรู้ว่าหวังดีอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเข้าใจว่าถ้าไม่รักก็ไม่เตือนไม่รักก็ไม่พูด
ถือว่าแผนสำเร็จอย่างแรง
เดี๋ยวมันมีขี้เมามาอีก
ใจร้ายอ่ะเป็นทีมที่โหดที่สุด
เนี่ยจะไม่ค่อย
ตาม
คอก็เจ็บไม่ได้หลับเมื่อวานไม่ได้หลับ ขับมา
พอพอพอซึ้งพอร้องเพลง
ตู้
ไปตัดในข่าวเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว